ได้ เพียงแต่ว่า ด้านในด้านในของเขาเนี่ยตอนนี้คือบุฟองน้ำอยู่
อืม
มันจะเบา คือ บีบีกันเนี่ยไม่ต้องใช้พวกแผ่นโพลิเมอร์หรือไม่ก็พวกแผ่นเหล็กที่เอาไว้ใช้กันกระสุนจริง
อืม
เพราะว่าโดนโดนแค่นี้เขาคงไม่เจ็บ
คนละตัว
ถ้าของจริงไม่ต้องมาเสริมนะครับ เอาไปใช้ได้พวกนี้เอาไปใช้ได้เอาไปเสริมได้เสริมใช้ของจริงได้ครับ
ก็คือต้องใส่อันนั้นก่อนแล้วอันนี้ปิดข้างนอก
ครับมันจะมีช่องสอดข้างในเอาไว้ใส่
เดี๋ยวนี้ผู้สื่อข่าวต้องใช้นะคะหมวกกันนงกันน็อกใช้หมดเลย
ใช่ครับผม ก็เอามาจากบีบีทั้งนั้นนะครับผู้ผู้สื่อข่าวผมดูแล้วเขาก็คงไปขออ่าของของกองทัพมาอีกทีนึงขอพวกแผ่นอะไรมาอีกทีนึง
กลัวหัวระเบิด ใช่ค่ะ ขอสนับสนุนค่ะ
อืม ส่วนพวกเสื้อผ้านี่ก็ อันนี้ของทหารสหรัฐอเมริกานะครับเขาเรียกเป็นลายพวก เอ ซี ยู จีน จีน เอ ซี ยู นะครับ จะเป็นดิจิตอลส่วนตอนนี้ก็ของของประเทศไทยก็มีแล้วนะครับ ก็จะเป็นลายดิจิตอลหมด
แต่จริงๆถ้าของอเมริกาสีมันจะ drop ลงกว่านี้
ครับผมจะเป็นเอ่อเอ่อเป็นสีเทาครับ
สีอ่าใช่
สีคล้ายๆพื้นไอ้คล้ายๆพื้นตัวเนี้ย
ออก คล้ายๆมันจะออก อ่าสีน้ำตาลอ่อน
ใช่ครับผม ก็จะมีทั้งเสื้อพร้อมกางเกงนะ
ๆมีเสื้อกางเกงนะคะ